เจ๊แมว ยื่นยุบพรรคภูมิใจไทยต้นตอฮั้วเลือกสว เสี่ยหนู ปากคอสั่นลั่นโกหกกับขลาอย่างนี้ต้องฟ้อง มีหน้าญาติมาขายดี อิ๊งค์โยงภาษีทรัมป์แทรกพรรคแจกเงินหมื่นหรือจริงๆไม่มีจะแจก ข่าวปนคนคนปนข่าว เจ๊แมว ยื่นยุบพรรคภูมิใจไทยต้นตอฮั้วเลือกสว เสี่ยหนู ปากคอสั่นลั่นโกหกกับขลาอย่างนี้ต้องฟ้อง การเมืองว่าด้วยเรื่อง ฮั้วเลือกสวกำลังเข้มข้นทะลักจุดเดือด คณะกรรมการสืบสวนไต่สวนของกกดเซปปะที่ทำงานร่วมกันเพิ่งออกหมายเรียก 55 สว ให้มารับทราบข้อกล่าวหาและชี้แจงแสดงเหตุผลในการคัดค้าน ล็อตแรกมารายงานตัวยังไม่ครบดีก็มีหมายเรียกล็อต2ตามมาติดๆคราวนี้มีทั้งรัฐมนตรีอดีตสสนักการเมืองระดับชาติระดับท้องถิ่นที่ถูกระบุว่ามีส่วนร่วมในการฮั้ว มีชื่อโผล่มาให้เห็นเป็นตัวอย่างส่วนใหญ่เป็นนักการเมืองในเครือข่ายของพรรคภูมิใจไทยแทบทั้งนั้น คราวนี้ก็เลยโดนขยี้ไม่หยุดล่าสุดเมื่อวานนี้ 20 พฤษภาคม เจ๊แมว กุสุมานวตีสิริโกมุตอดีตผู้สมัครสวก็เข้ายื่นคำร้องต่อกก.ขอให้พิจารณาส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคภูมิใจไทยเพราะมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับการฮั้วเลือกสว เจ๊แมวบอกว่าในซองที่นำมายื่นต่อกกต.นั้นมีหลักฐานการทำความผิดทั้งอั้งยี่ซ่องโจรและพฤติกรรมทั่วไปของแกนนำพรรคภูมิใจไทยอย่างชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคเข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการเลือกมีการจัดตั้งคนในจังหวัดบุรีรัมย์เส้นทางการเงินมีครบหมดว่าใครโอนเงินไปให้ใครบ้าง ไม่เพียงเท่านั้นหลังกระบวนการเลือกสวเสร็จสิ้นเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็เรียกคนที่ได้เป็นสวให้ไปพบที่โรงแรมแห่งหนึ่งให้เขียนใบลาออกเพื่อความชัวร์ว่าคนพวกนี้จะต้องอยู่ภายใต้การสั่งการของพรรคภูมิใจไทย เรื่องนี้มีทั้งภาพและคลิปเสียงประกอบเป็นหลักฐานชัดชัวร์ เจ๊แมวบอกว่าถ้าสวค่อนสภาต้องตกอยู่ภายใต้การบงการของคนกลุ่มหนึ่งแล้วประเทศไทยจะอยู่กันอย่างไร ดังนั้นเรื่องนี้ยอมไม่ได้สวชุดนี้ต้องโมฆะพรรคภูมิใจไทยต้องถูกยุบ ด้านเสี่ยหนูอนุทินที่ปกติเวลาให้สัมภาษณ์สื่อมักติดหัวเราะแห่ๆแต่คราวนี้ถึงกับปากคอสั่นบอกว่าที่เจ๊แมวกุสุมานวตีมากล่าวหาว่าตนเองและเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยรวมไปถึงสสทำผิดรัฐธรรมนูญกรณีฮั้วเลือกสวนั้นเขาพูดไม่จริงเขาพูดโกหกทุกเรื่อง ผมรู้ดีว่าเขาเป็นคนอย่างไรบางทีเราก็เป็นคนสุภาพก็โดนคนที่กักขละทำแบบนี้ อนุทินยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเลือกสวเลยแม้แต่นิดเดียว ขั้นตอนการเลือกสวเป็นอย่างไรจนป่านนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาเลือกเข้ามากันอย่างไรเพราะผมไม่เกี่ยวไม่ได้สนใจเลือกระดับอำเภอระดับจังหวัดระดับประเทศเลือกค่อยไม่รู้สักอย่างเมื่อผมไม่เกี่ยวข้องแต่มีการพาดพิงมาถึงสมาชิกในพรรคภูมิใจไทยก็ต้องมีการฟ้อง ให้เจ้าหน้าที่แกะเทปแล้วตรงไหนหมิ่นประมาทก็ฟ้องร้องหมิ่นประมาทตรงไหนแจ้งความเท็จก็ฟ้องแจ้งความเท็จตรงไหนละเมิดก็ฟ้องละเมิดเพราะเราเป็นพรรคการเมืองจะให้คนอื่นมาด้อยค่าได้อย่างไรพรรคภูมิใจไทยมีคนเลือกเข้ามาได้สส70กว่าคนมีคะแนนสสบัญชีรายชื่อเป็นล้านเสียงจึงต้องรักษาคุณค่าของพรรคให้สมกับที่ประชาชนไว้ใจเลือก อนุทินทิ้งท้ายว่าเรื่องนี้ไม่ได้ทำให้ตนเองเครียดมันเหมือนดูก่อนบ่ายคลายเครียดกลายเป็นเรื่องตลกไปไม่ได้เป็นสาระ สำหรับเจ๊แมว กุสุมานวตีสิริโกมุตพื้นฐานเป็นคนในตระกูลการเมืองเป็นลูกสาวของสวัสดิ์สิริโกมุตอดีตสสมหาสารคามจบปริญญาตรีด้านบริหารธุรกิจมรามคำแหงปริญญาโทศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต พัฒนาสังคม นิด้าและปริญญาเอกสาขายุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาคมราชภัฏมหาสารคาม เป็นสส3สมัยโดยในปี 2544 และปี 2548 ลงสมัครสสที่มหาสารคามสังกัดพรรคไทยรักไทยสามารถเอาชนะหัวเขียง ประยุทธ์สิริพานิชที่สังกัดพรรคชาติไทยได้ทั้ง2ครั้งและปี 2554 ได้เป็นสสสมัยที่ 3 ในสังกัดพรรคเพื่อไทย การเลือกตั้งปี 2562 ลงสมัครสดสังกัดพรรคเพื่อชาติแต่ไม่ได้รับเลือกและการเลือกตั้งครั้งล่าสุดไปสังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติก็ไม่ได้รับเลือกจึงมาสมัครสวแต่ก็มาเจอกระบวนการฮั้ว จึงเป็นที่มาของการยื่นยุบพรรคภูมิใจไทยในครั้งนี้ คล้อยหลังจากที่เจ๊แมวยื่นคำร้องต่อกก.เรื่องยุบพรรคภูมิใจไทยได้ไม่นานณัฐพรโตประยูรอดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินก็ส่งทีมกฎหมายนำเอกสารคำร้องไปยื่นต่อกก.เช่นกัน เป็นคำร้องขอให้กกต.พิจารณาส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้สมาชิกภาพของสว138 คนสิ้นสุดลงและระหว่างพิจารณาขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้สวหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยด้วย หลังมีพยานหลักฐานจาก DSI และกกว่าสวทั้ง 138 คนอยู่ในขบวนการฮั้วแถมตั้งแต่เข้ามาเป็นสวก็ไม่มีความเป็นกลางมีพฤติการการกระทำปรากฏให้เห็นว่าอยู่ภายใต้การกำกับของพรรคภูมิใจไทย ดังนั้นเพื่อยับยั้งความเสียหายอันร้ายแรงที่อาจเกิดขึ้นจึงขอให้กกต.ยื่นคำร้องและส่งสำนวนการสอบสวนของสวทั้ง 138 คนให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยด้วย ต้องติดตามกันอย่างจดจ่อว่าศึกแดงน้ำเงินผ่านเรื่องฮั้วสวผลสุดท้ายจะลงเอยอย่างไร มีหน้าญาติมาขายดี อิ๊งค์โยงภาษีทรัมป์แทรกพรรคแจกเงินหมื่นหรือจริงๆไม่มีจะแจก ไฟบังคับต้องมาอธิบายเหตุผลจะเลิกหรือไปต่อแจกเงินหมื่นดิจิตัลเฟส 3ด้วยตัวเองหลังจากโยนกลองให้พิชัยชุนหวชิระรองนายกและรัฐมนตรีว่าการคลังตอบคำถามก่อนหน้านี้ อิ๊งค์แพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเมื่อถึงคราวต้องพูดเองก็ไม่รู้ว่าปวดเศียรเวียนเกล้าที่จะนึกหาเหตุผลจะบอกเรื่องนี้อย่างไรหรือไม่โดยสื่อสังเกตเห็นนายกพกยาดมขึ้นมาชี้เป็นระยะระยะ สรุปว่างานนี้คนที่รอแจกเงินหมื่นเฟส 3ก็รอคอยต่อไปอย่างไม่มีกำหนดนะจ๊ะ อิ๊งค์ขอพักแจกก่อนด้วยเหตุผลเลิศหรูอลังการที่ประชาชนฟังแล้วก็อาจจะมึนกว่านายกแถลงอ้างถึงผลประชุมครม.เมื่อวานนี้ 20 พฤษภาคม ว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบทบทวนแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงิน 1.57 แสนล้านบาทเพราะกำแพงภาษีสหรัฐและได้รับข้อเสนอจากธนาคารแห่งประเทศไทยและสภาพัฒน์ที่เสนอให้ทบทวนเรื่องนี้ใหม่ว่าเงินก้อนนี้จะสามารถใช้อะไรที่เป็นความจำเป็นและเร่งด่วนกว่าเรื่องการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท แพทองธารย้ำหลายครั้งในการตอบคำถามสื่อหลังแถลงว่าแจกเงินเรื่องจิบจิบเฟส1เฟส2ก็ทำให้เห็นแล้วเฟส3จะแจกเมื่อไหร่ก็แจกได้แต่ตอนนี้มีปัญหาไม่คาดคิดคือเรื่องภาษีของทรัมป์มาแทรกซ้อนจึงต้องพักก่อน พูดแล้วพูดซ้ำๆว่าปัญหาพ่อใหญ่ทรัมป์เข้ามาแทรกต้องพูดกันให้เข้าใจว่าตอนนี้ปัญหาภาษีสหรัฐเข้ามาแทรกคิดว่าประเทศไหนก็ไม่มีใครอยากได้ปัญหานี้ที่ไม่บอกว่ายกเลิกหากเรากลับมาทำอีกครั้งในสถานการณ์ที่ดีขึ้นและเศรษฐกิจดีขึ้นแล้วการกระตุ้นเศรษฐกิจรูปแบบนี้จะได้ผลมากที่สุด เมื่อสื่อถามว่าต่อไปการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยในอนาคตหากสัญญาอะไรไปแล้วไม่เป็นตามนั้นจะกระทบเสียงของพรรคแพทองธารกล่าวว่าพรรคเพื่อไทยเวลาหาเสียงเราประเมินสถานการณ์ว่าเราทำได้จริงแต่ไม่มีใครพูดถึงเรื่องกำแพงภาษีสหรัฐขึ้นมา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่มีประเทศไหนคาดคิดไม่ใช่แค่ประเทศไทยและสิ่งที่เป็นสถานการณ์พิเศษออกมาอย่างตัวของภาษีหรือเปอร์เซ็นต์ที่จะเก็บภาษีทุกคนตกใจกันหมดไม่ว่าจะเป็นภาษีที่ขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรกมีทั้ง 30% 40% หลายประเทศก็มากมาย พร้อมกันนี้นายกอิ๊งกลัวเสียทรงว่าสัญญาแล้วทำไม่ได้จึงย้ำไปอีกรอบถามว่าเราทำไม่ได้จริงไหมไม่จริงเพราะเราได้ทำไปแล้วไม่ใช่ว่านโยบายนี้ทำไม่ได้เลยแต่สถานการณ์ที่แทรกมามันสุดวิสัยไม่ใช่ว่าทำอยู่แล้วจู่ๆยกเลิกหรือว่าไม่ทำแล้วชะลอมันก็ไม่ได้ชะลอแต่ว่าทุกครั้งมันผ่านความคิดเห็นแล้วมันผ่านได้ทุกครั้งที่เราทำสองครั้งที่เกิดขึ้นมันผ่านได้ แต่ครั้งนี้มีเหตุการณ์ใหม่คือเรื่องของภาษีทรัมป์เข้ามา มันผ่านไม่ได้ ความจริงมันก็แค่นั้นเอง คำตอบของแพทองธารวนไปวนมาเหมือนวนอยู่ในอนุสาวรีย์เป็นอย่างนี้ตลอดพักแจกเพราะภาษีสี สหรัฐ เอาดีๆนายกอิ๊งความจริงมีแค่นี้จริงๆหรือไม่ใช่ไม่มีเงินรัฐบาลถังแตกก่อนหนี้จนเต็มเพดานจนว้าวุ่นฟุ้งซ่านจนคิดจะออกโทเค็นมาขอกู้ประชาชนหรอกหรือ อับจนปัญญาไม่รู้ว่าจะหาเงินมาทำตามที่ลั่นวาจาไปแล้วว่าจะแจกเงินหมื่นเฟส3ยังไงเลยยกเหตุพ่อใหญ่ทรัมป์ขึ้นภาษีมาเป็นทางลงอะเปล่า นี่ถ้าทรัมป์รู้เขาคงปวดเฮดภาษีที่ไทยกระทบจริงๆก็ไม่ได้มากได้มาชไหนจึงกลายเป็นแพ้เลิกแจกเงินหมื่น ความจริงไม่มีก็บอกไม่มีก็แค่นั้นนี่ตอบด้วยเหตุผลพักก่อนที่ฟังแล้วชวนเวียนหัว งานนี้คนที่ต้องพึ่งญาติมาขนาดหนักน่าจะเป็นชาวบ้านมากกว่านะจ๊ะ